เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุการณ์กราดยิงภายในโบสถ์แห่งหนึ่ง บริเวณชานกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของประเทศซีเรีย คนร้ายไม่ทราบจำนวนได้ทำการกราดยิงใส่ผู้คนที่อยู่ในโบสถ์ ก่อนที่หนึ่งในคนร้ายจะจุดชนวนระเบิดตัวเอง ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบราย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ในซีเรียที่ยังคงไม่สงบ แม้ว่ารัฐบาลซีเรียภายใต้การนำของประธานาธิบดีบาซาร์ อัลอัสซาด จะสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศกลับคืนมาได้แล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มติดอาวุธและกลุ่มก่อการร้ายที่เคลื่อนไหวอยู่ในบางพื้นที่ รวมถึงความตึงเครียดจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านและอิสราเอล เหตุการณ์โจมตีพลเรือนโดยเฉพาะในศาสนสถานเช่นนี้ มักจะสร้างความหวาดกลัวและเป็นที่ประณามจากนานาชาติ ถ้าชอบคลิปของเราให้กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ